สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับท่านใดที่ไม่ได้สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับในเดือนตุลาคม 64 นะครับสามารถกดข้ามไปในนาทีที่ 3 ได้เลยนะครับท่านจะสามารถรับชมเนื้อหาของคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับในเดือนตุลาคม 64 นะครับซึ่งผมเรียกว่าเวอร์ชัน Final Call นะครับการเรียกการเตือนครั้งสุดท้ายนะครับก่อนสิ้นปี 64 นะฮะซึ่งเป็นเวอร์ชันที่อัปเดตขึ้นมานะประมาณ 10-20% จากของเดิมนะครับมี 2 ตอนครับตอนแรกเสาร์ที่ 9 ตุลาคม 64 เวลาเที่ยง 45 นะครับถึง 4 โมง 15 นะครับ3ชั่วโมงครึ่งนะครับกับมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติที่หลากหลายการคาดการณ์ The Crash ในปี 2021 นะครับเกิดเงินฝืดในสินทรัพย์ทางการเงินและเงินเฟ้อในสินค้าอุปโภคบริโภคได้อย่างไรอะไรเกิดก่อนเกิดหลังนะครับนี่คือตอนที่ 1 นะครับ ถัดมาอีกเสาร์หนึ่งนะครับเป็นเสาร์ที่ 16 ตุลาคม 64 เวลาเดียวกันนะครับเที่ยง 45 นะครับถึง 4 โมง 15 ประมาณ3ชั่วโมงครึ่ง นะจะเป็นการประยุกต์สามเหลี่ยม3มุมนะครับของ Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานนะ Technical ข้อมูลเชิงสถิติแล้วก็ Cycle วงรอบวัฏจักรนะครับแล้วก็ Sentimental นะครับการจับทิศทางกระแสของนักลงทุนผู้บริโภคและก็ผู้จัดการระบบนะครับนั่นคือธนาคารกลางนั่นเอง นะโอกาสศักยภาพนะที่จะเกิด The Great Reset 2020 อย่างเป็นทางการหมายถึงว่าเกิดการ crash the bust หรือ the burst นะครับ นะแล้วก็ debt crisis วิกฤตหนี้สิน debt deleverage นะครับการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่ จะเกิดขึ้นได้หรือไม่จะเกิดขึ้นได้อย่างไรในทศวรรษ 2020 เนี่ยนะครับท่านที่สนใจนะครับในตอนใดตอนหนึ่งหรือทั้ง 2 ตอนนะครับ อันนี้คือเวอร์ชัน Final Call การเรียกการเตือนครั้งสุดท้ายก่อนสิ้นปี 64 นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะทั้ง 2 ตอนนะครับก็จะมีส่วนลดราคาให้นิดหน่อย นะก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียด นะในเนื้อในนะครับเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับนะเสก9599นะครับ ต้องบอกว่ามุมมองส่วนตัวผมนับจากนี้ไปนะมันเป็นเวลาที่สั้นเข้าสั้นเข้านะที่จะเกิด The Crash นะครับ ก็คาดการณ์ว่า 80% นะโอกาสจะเกิดในปี 64 แต่เผื่อ 20% นะครับจะล้นเข้ามาในปี 65 นะครับ นะเวลาก็ สั้นไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับตอนที่ 3 ซึ่งเป็นตอนต่อจาก 2 ตอนแรกนะครับจะเป็นการคาดการณ์ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะหลัง Big Crash The Bust แล้วก็ The Burst นะครับ นะอะไรจะเกิดขึ้นนะในทศวรรษ 2020 นะหลังจากที่มี Debt Crisis นะครับแล้วก็ Debt Deleverage นะท่านที่สนใจต้องรอสักนิดหนึ่งนะครับนะผมจะอัปเดตประมาณปลายปี 64 นะถึงต้นปี 65 นะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยกันนะครับถึงทิศทางหุ้นขึ้นทองร่วงต่ำลงนะครับหลังประชุมเฟด นะครับแต่ราคาทองคำยังไม่แตะระดับนะครับ 1,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ เป็นโอกาสการช้อนสำหรับคนพร้อมจะมาถึงแล้วหรือยังนะจะมาชวนคุยกันนะครับ มาอัปเดตสถานการณ์ข่าวสารนะครับว่า Federal Reserve นะครับยังคงอัตราดอกเบี้ยนะ ไว้ในระดับคงที่นะครับได้กล่าวถึงการทำ tapering นะครับนะของการซื้อนะพันธบัตรกำลังจะมาในเร็วๆนี้นะครับโดยเฟดยังคงอัตราดอกเบี้ยเปรียบเทียบนะครับให้ตึงตัวอยู่ในระดับใกล้ศูนย์นะครับบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดเนี่ยได้บ่งชี้ว่าพวกเขาคาดการณ์นะที่จะเริ่มต้นการลดลงของการจัดซื้อสินทรัพย์รายเดือนนะครับในเร็วๆนี้นะครับแต่ไม่ได้พูดไม่ได้ระบุนะครับไว้ว่าเมื่อไหร่ ทิศทางของเศรษฐกิจชี้ไปทางที่การเติบโตโดยรวมที่ชะลอตัวช้าลงในปีนี้ แต่เงินเฟ้อกลับสูงขึ้นนะก่อนทิศทางที่กำหนดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ทางผู้ตอบแบบสอบถามในการสำรวจในไม่นานมานี้นะครับจากทาง CNBC นะกล่าวว่าพวกเขาคาดการณ์การทำ taper นะครับหรือการ ลดซื้อสินทรัพย์นะ ของการซื้อพันธบัตรนะจะถูกประกาศในเดือนพฤศจิกายนนะครับและเริ่มต้นในเดือนธันวาคม ทางประธานเฟดนะครับคุณเจอโรม พาวเวลนะณการประชุมกับทางผู้สื่อข่าวภายหลังการประชุมของเขากับเฟดนะครับได้กล่าวว่าคณะกรรมการพร้อมแล้วนะที่จะเคลื่อนไหวต่อไปนะครับโดยเขากล่าวว่า ในขณะที่ไม่มีการตัดสินใจนะบรรดานะผู้เข้าร่วมประชุมมองภาพโดยทั่วไปว่าอีกยาวไกลนักนะครับที่การฟื้นตัวยังคงอยู่บนเส้นทาง กระบวนการนะทำ taper ทีละเล็กทีละน้อยนะซึ่งสรุปผล นะราวประมาณกลางปีหน้านะครับดูเหมือนจะเป็นความเหมาะสม สำหรับในขณะนี้นะครับคณะกรรมการนะได้โหวตลงคะแนนอย่างไม่เปิดเผยนะให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะระยะสั้นให้ตึงตัวอยู่ที่ใกล้ศูนย์นะครับ เรามาดูข่าวกันอีกชิ้นหนึ่งนะครับนะว่าเฟดนะส่งสัญญาณนะการทำ taper นะครับ การลดการซื้อนะพันธบัตรนะกำลังจะมาในเร็วๆนี้นะครับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะจะเป็นปีหน้า โดยผู้จัดทำนโยบายของเฟดนะครับกำหนดทิศทางการทำ taper นะการลดการซื้อพันธบัตรจะจบสิ้นลงนะในปี 2022 นะครับ โดยทางคุณพาวเวลนะได้ผูกนะได้ชักนำไปสู่นะรายงานการจ้างงานนะครับของเดือนกันยายน เงินเฟ้อนะได้ถูกคาดการณ์ให้อยู่สูงกว่าเป้าหมายของเฟดนะครับเป็นระยะเวลาถึง 4 ปีนะครับ การลดลงของการจัดซื้อพันธบัตรรายเดือนของธนาคารกลางนะครับที่ 120,000 ล้านดอลลาร์ นะ อาจสามารถเริ่มต้นนะครับภายหลังนะการประชุมนโยบายในวันที่ 2 ถึง 3 พฤศจิกายนนี้นะครับที่จะไปควบคู่กับนะการเติบโตของตำแหน่งงานของสหรัฐนะครับที่ผ่านในเดือนกันยายนนะที่อยู่ในสภาวะนะถ้าแข็งแกร่งอย่างมีเหตุผล ตามที่ประธานเฟดนะคุณเจอโรม พาวเวลได้กล่าวในการประชุมร่วมกับทางผู้สื่อข่าว นะครับสื่อมวลชนนะภายหลังจากการประชุมล่าสุด 2 วันของธนาคารกลางนะครับ US Non-Farm Payroll Report นะครับหรือรายงานการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะของสหรัฐนะสำหรับเดือนกันยายนเนี่ยจะถูกปล่อยออกมาในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้นะครับ โดยรายงานนะฉบับสุดท้ายเช่นนั้นเนี่ยนะก่อนที่ผู้จัดทำนโยบายของเฟดนะครับจะทำการรวบรวมอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนนะครับ โดยทางคุณพาวเวลกล่าวว่านะครับ มันอาจจะไม่ต้องใช้ นะครับ รายงานนะการจ้างงานนะที่เป็นระดับน็อกเอาท์นะหรือที่แข็งแกร่งสุดยอดนะที่จะเริ่มต้นการทำ taper ของโปรแกรมการซื้อพันธบัตรด้วยกระบวนการนะที่คาดการณ์ ที่จะแผ่วลงภายในกลางปีหน้านะครับ ตารางเวลานั้นได้ถูกใช้นะเพื่อนัยยะสำคัญที่เพิ่มขึ้นนะเฟดต้องการการจัดซื้อของพวกเขานะในพันธบัตรและ MBS นะครับ Mortgage Backed Security เนี่ยให้จบสิ้นสุดลง ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะเริ่มต้นนะที่จะขึ้นบรรดาต้นทุนการกู้ยืม นะครับต่างๆและทิศทาง ใหม่นะแสดงให้เห็นว่าบรรดาเจ้าหน้าที่นะครับต่างๆนะได้ปรับตัวให้อยู่ในดุลยภาพนะที่จะเกิดขึ้นนะในปี 2022 นั่นเองนะครับ ผมก็จะไม่ได้พูดถึงเรื่องของการคาดการณ์นะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐนะจะโตเท่าไหร่เงินเฟ้อจะเท่าไหร่นะครับเอาโดยหลักๆก็คือการประชุมในเดือนกันยายนเนี่ยเฟดนะดูเหมือนนะถ้าภาษาผมเรียกก็เรียกว่าถ่วงเวลา นะก็เรียกว่าก็เตะกระป๋องไปตามถนนนะถ่วงเวลาไปก่อนนะโดยที่อ้างว่ายังไม่รีบนะในการทำ taper นะครับแต่ก็มี เป้าหมายที่จะทำ taper เห็นไหมครับต้องรอดูนะตัวเลขนะการจ้างงานในเดือนกันยายนนะซึ่งจะออกในต้นตุลาคมก่อนนะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องตัวเลขที่มันสุดยอดนะหรือเป็นตัวเลขที่ดีมากมายนะครับนะก็จะสามารถนะตัดสินใจทำ taper ได้ก็เป็นไปตามคาดการณ์นะจากบรรดานักวิเคราะห์ว่าน่าจะทำ taper นะครับหลังพฤศจิกายนไปแล้วนะหลังจากการประชุมซึ่งคาดการณ์ว่าจะเริ่มในธันวาคมนะ64 หรือไม่นะครับเพราะว่าการนะพูดแบบนี้เนี่ยโดยไม่กำหนดกรอบเวลานะเร็วๆนี้เนี่ยเร็วๆนี้คือเมื่อไหร่ปีหน้าหรือเปล่าใช่ไหมฮะ ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับดูเหมือนชอบข่าวนี้นะครับ เพราะว่าหลังจากที่แดงมานะตลอดอาทิตย์ที่แล้วนะเกือบเป็นเดือนนะครับหลังจากการประชุม Jackson Hole Meeting นะครับในปลายสิงหาคม ดูเหมือนว่าเมื่อวานนี้นะตลาดจะแสดงสัญญาณข่าวดีนะเขียว ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ S&P นะ NASDAQ เขียวหมดเลย แปลว่านักลงทุนสบายใจขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นนะฮะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า Federal Reserve ธนาคารกลางยังอุ้มอยู่ และก็ไม่มีตารางเวลาชัดเจนว่าจะลด QE ทำ taper เมื่อไหร่ ก็พูดง่ายๆก็คือเตะถ่วงนั่นเองนะครับนะก็ยืดออกไปยืดออกไป จึงทำให้นักลงทุนยังดีใจอยู่ว่าตลาดหุ้นเนี่ยยังมีคนพยุงยังช่วยเหลืออยู่มันตลาดหุ้นจึงขึ้นนะครับการเองไปดูที่ยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีชัดเจน ไม่ได้มีความห่วงวิตกกังวลนะครับยิวตกลงมานะจากวันก่อนขึ้นไปนะก็ทิศทางลงมา ก็บอกว่านักลงทุนผ่อนคลาย ก็แปลว่าอย่างนี้คาดการณ์ได้ครับว่า ในช่วงปลายเดือนนี้นะ ตลาดหุ้นก็ทำ new high นะจะสูงขึ้นต่อไปหลังจากที่นะถูกแรงกดดันมาตลอดเกือบทั้งเดือนที่ผ่านมานะครับ หลังจากการประชุม Jackson Hole Meeting นะครับนะไปดูดัชนีดอลลาร์นะครับก็ใช้ได้นะครับก็ดีดตัวสูงขึ้นมานิดหน่อยนะจากข่าวดีนะคือตอนนี้เนี่ยเราต้องมองว่าเฟดเนี่ยนะครับกำลัง ใช้นโยบายนะไม่รู้สลับขาหลอกหรือเปล่า แต่ทำให้เราเชื่อว่านะเฟดเนี่ยนะพร้อมแล้วนะที่จะลด QE ทำ taper นะครับแต่ไม่บอกเมื่อไหร่เร็วๆนี้นะจึงทำให้ผ่อนคลายนะแรงกดดันในตลาดหุ้นนะครับหลังจากที่อึมครึมมาพักใหญ่ทำให้ราคาทองคำร่วงนะครับนะจากเมื่อวานนี้นะร่วงลงมานะอยู่แถวๆประมาณ 1,760 กว่านะ1,770 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ แต่ไม่แน่นะครับ สิ่งที่ผมคาดการณ์ต่อไปก็คือว่าอาจจะนะ อาทิตย์นี้นะหรือว่าอย่างช้าสุดอาจจะเป็นอาทิตย์หน้านะราคาทองคำ ไม่น่าจะอยู่ระดับตรงนี้นะครับ เป็นเพราะอะไรฮะ เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์ทองคำนะ นักวิเคราะห์อาวุโสนะของทองคำท่านหนึ่งนะซึ่งผมได้ทำคลิปอธิบายให้ฟังแล้ว คาดการณ์ไปแล้วว่าเฟดเนี่ยนะครับอาจจะส่งสัญญาณ ignore หรือเพิกเฉยนะต่อเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีแผนนะที่จะลด QE ทำ taper เนี่ยนะในเดือนพฤศจิกายนธันวาคมนะเพราะฉะนั้นราคาทองคำเนี่ย ก็มีสิทธิ์นะครับที่มันจะร่วงต่ำกว่านะที่แนวรับประมาณ 1,755 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับแล้วมีโอกาสมาแตะนะต่ำที่ประมาณ 1,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์มีโอกาสอยู่นะครับในช่วงอาจจะ 2-3 เดือนนี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมได้ทำคลิปมานะประมาณ 2-3 คลิปละ ก็แจ้งบอกแล้วว่าราคาทองคำมีสิทธิ์นะครับนะที่จะร่วงลงมาแตะที่ 1,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์เพราะฉะนั้นสำหรับหลายท่านเนี่ยที่รอช้อนซื้อเนี่ยยังมีโอกาสอยู่นะผมจึงเล่าสู่กันฟังนะครับนะว่า หลังจากที่อึมครึมมานานนะครับเราจะเห็นตลาดหุ้นเนี่ยแดงมานะต่อเนื่องนะเรียกว่าเกือบเดือนแล้วนะครับมาเมื่อวานนี้นะพอเฟดแถลงเช่นนี้นะครับนะว่ามีแผนนะที่จะลด QE ทำ taper เร็วๆนี้จะไม่บอกเมื่อไหร่นะก็คือเตะถ่วงเอาไปก่อน นะครับสลับขาหลอกไปก่อนนะแล้วก็มีแผนนะครับว่ากลางปีหน้านะครับนะอาจจะจบ นะเรื่องของ การทำ taper นะแล้วมีแผนว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เฟดนะครับคณะกรรมการเนี่ยมีการโหวตกันนะตอนนี้มันครึ่งๆเลยนะว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะมาเร็วกว่าที่กำหนดในปีหน้านะครับจึงทำให้ราคาทองคำช่วง 2-3 เดือนเนี่ยนะมีสิทธิ์ที่จะนะถูกเตะตัดลงมาประมาณ 1,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะมันก็ถือเป็นโอกาสดีแล้วกันนะสำหรับหลายท่านนะที่ทำการ turnaround พอร์ตตัวเองไว้แล้วนะมีสัดส่วนทั้งเงินสดและทองคำนะตามที่ผม ได้อธิบายได้เล่าให้ฟังไว้ตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมานะครับว่าถ้าเกิดใครสามารถนะที่สามารถทำการ turnaround ในสัดส่วนที่ถือทองคำมากเกินไป เช่นบางคนมี 30-40% เนี่ยนะครับนะท่านก็ทำการนะ turnaround นะให้ได้เงินสดกับทองคำเนี่ยอย่างละครึ่งๆนะพอๆกันนะเช่นอาจจะถือ 20% นะหรือ 15% นะในสัดส่วนพอๆกันนะแล้วช่วงจังหวะนี้นะครับซึ่งเข้าใกล้นะที่โอกาสที่จะเกิด Big Crash the Bust เนี่ยมันจะเห็นการแกว่งตัวแบบนี้นะครับมันการแกว่งตัวแบบนี้นะทำให้เราได้เปรียบนะราคาทองคำขึ้น นะเราก็สามารถขายได้นะราคาทองคำลงเราก็สามารถช้อนซื้อได้ ถ้าเกิดใครมีพอร์ตการลงทุนที่กระจายไว้ดีแล้วนะมีสัดส่วนทั้งเงินสดและทองคำพอๆกัน นะครับก็สามารถจะขยายพอร์ตนะได้ในระยะนี้นะครับนะจนกว่านะครับนะเข้าไปในปลายปี 64 ไปในอาจจะเป็นต้นปี 65 นะครับแล้วถ้ามันเกิด Big Crash the Bust มาเนี่ยนะครับนะเราจะเห็นหลุมอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ลองดูนะครับสำหรับการลงทุนที่ปลอดภัยนะครับยุทธศาสตร์ที่ผมใช้ก็จะเป็นการลงทุนที่ปลอดภัยนะครับไม่ใช่เป็นการเก็งกำไรนะแต่เป็นการสร้างความมั่นคงให้พอร์ตตัวเอง ซึ่งมีโอกาสที่จะขยายได้นะในท่ามกลางความผันผวนนะของทองคำนะที่อย่างที่บอกนะครับนะมันเป็นวิธีการนะของเขานะในการเล่นนั่นเองนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ